เมื่อวานนี้กีตาร์ก็สามารถฝ่าฟันเอาชนะคู่ท้าดวลมาได้ครองแชมป์เป็นสมัยที่ 31 สำเร็จ
กีตาร์จ้าแชมป์31 สมัย
เข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมไปแล้วทั้งสิ้นกว่า 710,000 บาท
ครับสวัสดีครับผมชื่อสี่ครับมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม
อ๋อชื่อสีนี้ตั้งแต่เกิดเลยไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นลูกคนที่สี่ครับ
อ๋อ พี่คนโตชื่อ
ชื่อแจงครับ
<laughs> คนที่สองชื่อ
ชื่อพึ่งครับ
คนที่สามชื่อสาม
ชื่อก้าวครับ
แล้วมาถึงเราชื่อ
ชื่อสี่ครับผม มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ
ตั้งแต่ฟังคนร้องเพลงมันแปลว่ารักมานอกจากตรีชัยณรงค์แล้วเนี่ย ชายสี่ถือว่าเป็นอีกคนเลยนะ ที่ร้องได้ดีมาก
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนก์ครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่เพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและไปลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่โลแลนด์นิทูราเตรียมเงินทุนไว้ให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย เท่านั้นยังไม่พอฮะหากคุณเป็นแชมป์ได้ถึง 20 สมัยบนเวทีแห่งนี้รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC70 Pro Series มอบเงินรางวัลพิเศษให้กับแชมป์ 20 สมัยไปอีก 100,000 บาท กรรมการทั้ง 3 ท่านในวันนี้พี่พี สะเดิดพี่แอน สิเรียมและครูสลาคุณวุฒิครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มรายการในวันนี้ฮะเราไปทบทวนกันดีกว่าครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครเป็นเศรษฐีประจำสัปดาห์กันบ้างกับแคมเปญรวยทะลุ10 ล้านแจกรถยนต์ไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาคจากกะทิ 100% ตราอร่อยดี ในวันเสาร์แบบนี้เป็นการรวบรวมรายชื่อเศรษฐีใหม่ทั้งลูกค้าและร้านค้าทั่วประเทศตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มาลุ้นรางวัลกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี และที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้คือรายชื่อลูกค้าทั้ง 15 ท่านผู้โชคดีตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นเศรษฐีอร่อยดีไปกับกะทิ 100% ตราอร่อยดีรับไปเลยรางวัลทองคำมูลค่า 5,000 บาท ส่วนนี้คือรายชื่อของ 15 ร้านค้าที่เป็นเศรษฐีอร่อยดีไปกับกะทิ 100% ตราอร่อยดีของสัปดาห์ที่ผ่านมารับไปเลยฮะรางวัลทองคำมูลค่า 5,000 บาทขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีอร่อยดีทุกคนเลย อร่อยดีรวยทะลุ 10 ล้าน แจกรถยนต์ไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาค แจกโชค 2 ชั้น ทั้งลูกค้าและร้านค้า จับแจกกันทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์สำหรับโชคชั้นที่ 1 ทองคำมูลค่า 5,000 บาท โชคชั้นที่ 2 รุ้นรถยนต์ไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาค และโชคทองคำมูลค่า 50,000 บาทสำหรับร้านค้าจำนวน 20 รางวัล รวมมูลค่ามากกว่า 10 ล้านบาท ส่งกันเข้ามาเยอะ ๆ นะฮะกับกล่องกะทิ100%ตราอร่อยดี ชนิดใดขนาดใดก็ได้ หรือคูปองสำหรับร้านค้าที่อยู่ในลัง ไม่ว่าใครก็มีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ไปกับกะทิ100%ตราอร่อยดี